ติแล้วพี่หน่อยเสี่ยงเซียมซียังไงครับ
เขย่า
โอเคแล้วทำไงต่อได้เลขมา
รอไม้ตกสมมุติตกมาเป็นอันนี้
แล้วทำไงต่อโอเคก็ดูเลขแล้วไปดูใช่ไหมฮะโอเคขั้นตอนเกือบถูกต้องแต่ขั้นตอนที่ถูกต้องกว่านั้นก็คือพอหลังจากพี่หน่อยได้ไม้ได้เลขมาแล้วพี่หน่อยก็จำเลขมานะครับสมมติว่าได้เลขนี้พี่หน่อยก็ต้องเอาไม้อันนี้มาอธิษฐานเสี่ยงต่อนะครับว่าสมมติพี่หน่อยได้เลขเบอร์หนึ่งก็ขอให้อธิษฐานต่อเทพเจ้าว่าสิ่งที่พี่หน่อยขอไปเนี่ยแล้วได้เซียมซีเบอร์หนึ่งเนี่ยเซียมซีใบนี้คือลิขิตที่เทพเจ้าประทานโอวาทให้เราได้หรือเปล่าใช่ถ้าใช่ก็ขอให้โยนให้ได้คว่ำอันหงายอันโยนไปกับพื้นอย่างนี้เลยถ้าอย่างนี้คือคว่ำทั้งคู่นะครับถ้าอย่างนี้คือหงายทั้งคู่ถ้าจะให้ถูกต้องคือต้องอันหนึ่งคว่ำอันหนึ่งหงายคนจีนเรียกเซ้งป่วยแปลว่าอันนั้นแหละไฟเขียวถูกต้องคือใช่เซียมซีใบ
เบอร์อ่ะ ค่ะ อ่า ขอทีเดียวเซียมซีแล้วก็อันนี้ทีหนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดไม่
หรือว่าสามครั้ง
ถ้าไม่ได้ก็ต้องเสี่ยงใหม่แต่ว่าถ้าจะเกิดจะให้แม่นเนี่ยจะต้องโยนอันนี้3ครั้ง2ครั้งแรกให้คว่ำหงายทั้งคู่และครั้งสุดท้ายคว่ำคนจีนเรียกหน่อเซ็งเจ๊กกุ้งก็จะเป็นเซียมซีที่น่าจะเป็นของเราอย่างแท้จริง